อยู่กับธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ยายสีเมฆก็ขอถ่ายทุ่งนาตามชนบทจริงที่กว่าจะได้เม็ดหนึ่งเนี่ยคุณมาดูเถอะว่าลำบากขนาดไหนที่จะได้ข้าวมา1เม็ดนี่นะคะ ยากเห็นเขาปลูกนาไหมเห็นเขาหว่านไหม ให้มันโล่งๆเนาะกลิ่นเหม็นๆจะได้หาย นี่ค่ะ ตามนี้ล่องน้ำไปตรงนี้ ที่ของยายสีเมฆอยู่ฝั่งตรงนู้นเย็นเนาะและสีเมฆจะให้ไปดู เดี๋ยวสีเมฆจะเดินนะคะ ใหญ่มากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้า ให้มันโล่งๆเนาะกลิ่นเหม็นๆจะได้หาย นี่ค่ะ ตามนี้ล่องน้ำไปตรงนี้ ที่ของยายสีเมฆอยู่ฝั่งตรงนู้นนี่ ถ้าหวานนี้มันจะถี่ยิบเขียวเป็นพืชเลย ที่กว่าจะได้เม็ดหนึ่งเนี่ยคุณมาดูเถอะว่าลำบากขนาดไหนที่จะได้ข้าวมา1เม็ดนี่นะคะ ยากเห็นเขาปลูกนาไหมเห็นเขาหว่านมันเย็นเนาะและสีเมฆจะให้ไปดู เดี๋ยวสีเมฆจะเดินนะคะ จะขอให้ดูภูเขาดูท้องฟ้านะคะ รอบนี้เอาภูท้องฟ้าทุ่งนาอยู่ข้างล่างอะ ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวยไร่ชาวนาท้องไร่ท้องนาก็มีแบบนี้นะคะ จริงๆก็ภูมิใจตรงที่ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ข้าวทุกเม็ดชอบออกมาทำกับข้าวตรงสีเขียวๆนี่แหละ ครัวข้างในบางครั้งก็ทำที่มีกลิ่นแรงไม่ได้ยายสีเมฆก็จะออกมาทำข้างนอก ที่กว่าจะได้เม็ดหนึ่งเนี่ยคุณมาดูเถอะว่าลำบากขนาดไหนที่จะได้ ข้าวมา1เม็ดนี่นะคะ ยากเห็นเขาปลูกนาไหมเห็นเขาหว่านเราอยู่กับธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ยายสีเมฆก็ขอถ่ายทุ่งนาตามชนบทจริงค่ะ เห็นนะคะ ทุ่งนานี่แหละชีวิตของชนบทแบบชาวไร่ชาวนาจริงๆนะคะ ใครจะมาสัมผัสก็คือคนนี้ ถ้าหวานนี้มันจะถี่ยิบเขียวเป็นพืชเลย ฝั่งตรงนี้ของอีกคนหนึ่ง นี่ค่ะ ที่เขาดำนาที่ยายสีเมฆถ่ายเขาดำนาเห็นไหมคะ ที่ดำนานี่ล่องมันจะกว้างเห็นไหมคะขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปให้สีเมฆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ นี่ท้องฟ้าสวยจะอยู่ตรงนู้นขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปให้สีเมฆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อันนี้หลังบ้านของยายสีเมฆนะคะ ดูจะมาตามนี่ ตรงที่สีเมฆอ่ะ เห็นนะคะ ทุ่งนานี่แหละชีวิตของชนบทแบบชาวไร่ชาวนาจริงๆนะคะ ใครจะมาสัมผัสก็คือคน เพราะว่า มีคนแนะนำให้สีเมฆละว่าต้องช้าๆถึงจะสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอ้สวยจริงๆชอบออกมาทำกับข้าวตรงสีเขียวๆนี่แหละ ครัวข้างในบางครั้งก็ทำที่มีกลิ่นแรงไม่ได้ยายสีเมฆก็จะออกมาทำข้างนอกด้วยท้องฟ้านะ ท้องฟ้ายามเย็นค่ะยามเย็นไม่มีฝนค่ะตอนนี้ไม่มีฝนตกเลยนะคะ ไม่มีฝนจริงๆนี่อย่านะคะ ช้าๆนะคะ ดูค่ะดูช้าๆ จะได้สวยเนาะ ปกติยายสีเมฆถ่ายเร็วเกินไปเมฆบอกว่า เขาไล่นกไงคะ มันใกล้ๆหน่อยมันก็จะเห็นชัดนิดหนึ่งเนาะนี่ค่ะ ดูนะขอให้ดูภูเขาดูท้องฟ้านะคะรอบนี้เอาท้องฟ้าทุ่งนาอยู่ข้างล่างอ่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวย ฝั่งตรงนี้ของอีกคนหนึ่ง นี่ค่ะที่เขาดำนาที่ยายสีเมฆถ่ายเขาดำนาเห็นไหมคะ ที่ดำนานี่ล่องมันจะกว้างเห็นไหมคะยายสีเมฆจะเดิน ยายสีเมฆล็อกหน้าจอก่อนยายสีเมฆจะเดินละ เดินให้ไปดูว่าที่เขา ที่ยายสีเมฆมากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้า นี่ ถ้าหวานนี้มันจะถี่ยิบเขียวเป็นพืชเลย ดูนะคะดูนะคะเห็นไหมคะ ตรงยอดไม้นั่นจะเป็นฝนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเป็นฝนก็เย็นสบายมากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้า ที่ชอบธรรมชาติถึงจะสัมผัสและมีความสุขนะคะ คนไม่ชอบธรรมชาติก็จะอยู่และแบบทำให้ทุกข์มากนะคะ ฉะนั้นทำฝั่งตรงนี้ของอีกคนหนึ่ง นี่ค่ะที่เขาดำนาที่ยายสีเมฆถ่ายเขาดำนาเห็นไหมคะ ที่ดำนานี่ล่องมันจะกว้างเห็นไหมคะไหนนั่นแหละค่ะที่สีเมฆถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนั่นแหละค่ะคือชีวิตของชาวนา งั้นสีเมฆขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขออยู่กับธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ยายสีเมฆก็ขอถ่ายทุ่งนาตามชนบทจริงเมฆถ่ายดูท้องฟ้าตรงนู้นดูภูเขานู่นสวยมากเลย ยายสีเมฆจะเดิน ยายสีเมฆล็อกหน้าจอก่อนยายสีเมฆจะเดินละ เดินให้ไปดูว่าที่เขา ที่ยายสีเมฆที่ชอบธรรมชาติถึงจะสัมผัสและมีความสุขนะคะ คนไม่ชอบธรรมชาติก็จะอยู่และแบบทำให้ทุกข์มากนะคะ ฉะนั้นทำมากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้าธรรมชาติเขาสร้างมา ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะก็อยู่ที่ใจของเราว่า พอใจหรือเปล่าว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะดูนะคะเห็นไหมคะ ตรงยอดไม้นั่นจะเป็นฝนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเป็นฝนก็เย็นสบาย ดูนะคะดูนะคะเห็นไหมคะ ตรงยอดไม้นั่นจะเป็นฝนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเป็นฝนก็เย็นสบายเย็นเนาะและสีเมฆจะให้ไปดูเดี๋ยวสีเมฆจะเดินนะคะ ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ นี่ท้องฟ้าสวยจะอยู่ตรงนู้นสวยมากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้า ที่กว่าจะได้เม็ดหนึ่งเนี่ยคุณมาดูเถอะว่าลำบากขนาดไหนที่จะได้ ข้าวมาหนึ่งเม็ดนี่นะคะยากเห็นเขาปลูกนาไหมเห็นเขาหว่านโอ้ตรงยอดมะพร้าวนุ่นท้องฟ้าสวยจังเลยเห็นไหมคะ เห็นนะคะสวยนะ ยายสีเมฆจะจับแบบสวยๆให้ดูอีกรอบหนึ่งยายสีเมฆจะเดิน ยายสีเมฆล็อกหน้าจอก่อนยายสีเมฆจะเดินละ เดินให้ไปดูว่าที่เขา ที่ยายสีเมฆเย็นเนาะและสีเมฆจะให้ไปดูเดี๋ยวสีเมฆจะเดินนะคะ จะขอให้ดูภูเขาดูท้องฟ้านะคะรอบนี้เอาภูท้องฟ้าทุ่งนาอยู่ข้างล่างอ่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวยนั่นแหละค่ะที่สีเมฆถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนั่นแหละค่ะคือชีวิตของชาวนา งั้นสีเมฆขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอโอตรงยอดมะพร้าวนุ่นท้องฟ้าสวยจังเลยเห็นไหมคะ เห็นนะคะสวยนะ ยายสีเมฆจะจับแบบสวยๆให้ดูอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้สีเมฆค่ะขอบคุณค่ะ อยู่นะคะ ช้าๆกลับมาแล้วนะคะยายสีเมฆจะเอากลับไปที่สวยๆให้ดูนะคะ ตรงนี้ที่กว่าจะได้เม็ดหนึ่งเนี่ยคุณมาดูเถอะว่าลำบากขนาดไหนที่จะได้ข้าวมาหนึ่งเม็ดนี่นะคะยากเห็นเขาปลูกนาไหมเห็นเขาหว่านไหม ให้มันโล่งๆเนาะกลิ่นเหม็นๆจะได้หาย นี่ค่ะตามนี้ล่องน้ำล่องน้ำไปตรงนี้ ที่ของยายสีเมฆอยู่ฝั่งตรงนู้น ดูนะคะดูนะคะเห็นไหมคะ ตรงยอดไม้นั่นจะเป็นฝนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเป็นฝนก็เย็นสบายถ่ายดูท้องฟ้าตรงนู้นดูภูเขานู่นสวยมากเลย ยายศรีเมฆธรรมชาติเขาสร้างมา ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะก็อยู่ที่ใจของเราว่า พอใจหรือเปล่าว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะ เราชอบออกมาทำกับข้าวตรงสีเขียวๆนี่ละ ครัวข้างในบางครั้งก็ทำที่มีกลิ่นแรงไม่ได้ยายศรีเมฆก็จะออกมาทำข้างนอกไหมนั่นแหละค่ะที่ศรีเมฆถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนั่นแหละค่ะคือชีวิตของชาวนา งั้นศรีเมฆขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบมากเลย โอ้ตรงนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งจ้ะสีดำทะมึนตึนเลยจ้าเย็นเนาะและสีเมฆจะให้ไปดูเดี๋ยวสีเมฆจะเดินนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้สีเมฆค่ะขอบคุณค่ะ พิ้วนี่เห็นไหมนี่ไง พอลมพัดแรงๆมันจะดังมากเลยเห็นไหมคนละครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเขียวที่ยายสีเมฆถ่ายเมื่อกี้นะคะนี่ที่สีเมฆจะเดิน ยายสีเมฆล็อกหน้าจอก่อนยายสีเมฆจะเดินละ เดินให้ไปดูว่าที่เขา ที่ยาย